หมายนาครับ คุณภาพสีม่วงนะ นี่ครับเรียบร้อย โอ้โหใสสวยเลยครับ นี่อาจจะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวหลบแสงแป๊บนึง นี่ครับกับช่อนนาครับใสสวยเลย กัดคุณภาพสีม่วง สองใบหลิวนะครับ ขนาดเหยื่อก็มีขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณหกกรัม น้ำหนักดีตีไกลครับ นี่ฮะ นี่ครับโดนครับ เนี่ย กัดคุณภาพสีเขียวนะครับเดี๋ยว เนี่ย กัดสีเขียวครับผมกับหมายข้างทางฮะ ตรงนั้นมันเป็นช่องหน้าท่อนะผมตีขึ้นตลิ่งไปแล้วก็ เหยื่อตกปุ๊บกัดปุ๊บแล้วก็ลงสวนได้เลยครับ นี่ฮะเป็นกบยาง อ่าหนังกลับนะฮะ โดนไหม เรียบร้อยกัดทั้งหน้า นี่กัดทั้งหน้าครับ เอางอเป็นสระโอเลย <laughs> เบ็ดน่าจะเกี่ยวหางมานะฮะ นี่ฮะกัดอิมเมจนะครับสีม่วง โชว์ปลาท่านี้ไปเลยครับ หาหามันติดเบ็ด อื้อหือ อุ้ย นี่เรียบร้อยดิ ทีที่ห้ากัดไปสี่ห้าที อืม ทีนี้เรียบร้อยครับ กัดไปสี่ห้าทีไม่โดนครับมันกัดแบบเหมือนระแวงนะ นี่ครับรอบนี้รอบที่ห้ากัดปุ๊บสวนเลยครับ นี่ฮะ กัดคุณภาพนะครับสีส้มเป็นกบยางหนังกลับนะครับมีขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ เหมาะมากครับสำหรับงานปลาช่อนแล้วก็ปลาชะโดนะครับใช้งานได้ทุกสภาพหมายนะครับ นี่ฮะคุณภาพ ใบหลิวสองใบนะครับเคาะกันกุ้งกิ้งกิ้งนะครับ ใบหนึ่งเป็นรูปหัวกะโหลกนะฮะอีกใบหนึ่งเป็นรูปหยักนะครับ เสียงไม่ดังมากครับ กำลังดีเรียกปลาช่อน แล้วก็ปลาล่าเหยื่อได้ดีครับฝากไว้ด้วยครับผลงานของกบซุปตา ถูกและดีต้องคุณภาพเท่านั้นครับฝากไว้ด้วยครับนี่ฮะ สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน อืม